ช่วงนี้นะครับอากาศจะเริ่มหนาวแล้วนะครับ หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่า น้ำในตู้ปลาของเราเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ใช้ตัววัดอุณหภูมินะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแบบดิจิตอลแล้วก็ค่อนข้างตรง ตัวนี้สามารถตั้งอุณหภูมิ แล้วตัวนี้สามารถตั้งเตือนอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ด้วยว่าถ้าอุณหภูมิเกินแล้วก็จะมีสัญญาณเตือนครับ นี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นตัว เทอร์โมมิเตอร์นะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้จะมีรีโมทมาให้เราด้วยนะครับ เวลาที่เราใช้งานเราก็สามารถตั้งอุณหภูมิสูงสุดกับต่ำสุด จะเป็นตัวบอกอุณหภูมิในตู้ปลาของเรานะครับ ว่า อุณหภูมิที่เราตั้งเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงถึงอุณหภูมิที่กำหนดแล้วมันก็จะมีแสงไฟเตือนนะครับ อันนี้อธิบายไว้คร่าวๆ เดี๋ยวผมจะมาทดลองใช้งานให้ทุกคนดูนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้คือตัววัดอุณหภูมินะครับที่ผม ใช้งานจริงอยู่นะครับนี่ครับ ลักษณะ ของตัวที่วัดอุณหภูมิก็จะมีอย่างนี้นะครับ ก็คือจะมีจุกมาให้เรา2อันเราสามารถติดหน้าตู้ได้ แล้วก็จะมีตัวบอกอุณหภูมิอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ส่วนด้านล่างนะครับเขาจะเป็นตัวที่ กำหนดอุณหภูมินะครับที่ไม่ให้มันเกินที่เรากำหนดนะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าอุณหภูมิมันเกินกำหนดเนี่ยมันจะมีสัญญาณเตือนโอเค แล้วก็อีกสำคัญคือผลิตภัณฑ์นี้ก็คือมีรีโมทมาให้เราด้วยนะครับรีโมทตัวนี้ก็จะเหมือนแบบปรับแสงให้สว่างได้อย่างนี้นะครับ จะบอก จำนวนแสงสว่างที่เราปรับได้นะครับ ว่าจะสว่างขนาดไหนเห็นไหมครับโอเค แล้วก็ด้านนี้คือตัวที่บอก ด้านนี้คือตัวบอกอุณหภูมินะครับ ว่าเราจะกำหนด ว่าอุณหภูมิที่ให้มันตั้งเตือนว่าเท่าไหร่นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะมากดให้ฟังนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิตู้ปลาใบนี้นะครับอยู่ที่ 27 องศานะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ2ตัวนี้คือมันจะวิ่งอุณหภูมิ 33 อุณหภูมิ 10 อุณหภูมิ 10 นี่คืออุณหภูมิที่มันต่ำสุดนะครับ สมมุติว่าถ้าอุณหภูมิของเราเนี่ยมันลดต่ำถึง 10 เนี่ยมันจะมีแสงไฟขึ้นนะครับ ส่วนด้านนี้ถ้าอุณหภูมิมันสูงสุด ที่เราตั้งไว้ 33พอถึงอุณหภูมินี้มันก็จะมีแสงไฟขึ้น ผมจะมาตั้งตัวอุณหภูมินะครับให้มันต่ำกว่านี้หน่อยนะครับนี่โอเค เห็นไหมครับ อันนี้ผมปรับมา 33 31 แล้วนะครับโอเค นี่นะครับ 28 27เห็นไหมครับผมตั้งที่ 26 นะครับโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ สมมุติ เราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 26 แต่อุณหภูมิ มันเกินไป 27 นะครับมันจะมีแสงไฟตัวเนี้ย ในการบอกเราว่า อุณหภูมิตู้ปลาที่ไม่ควรเกินสำหรับในการเลี้ยงปลาเนี่ยมันเกินแล้วนะครับ มันก็ มันก็จะมีแสงไฟเตือนให้เราว่าโอเคเราอาจจะต้อง ในกรณีน้ำร้อนอาจจะต้องเป่าพัดลมให้น้ำมันหายร้อนนิดนึงหรือว่าอุณหภูมิน้ำเย็นมากเราอาจจะใส่ฮีตเตอร์เพิ่มเข้าไปตัวนี้จะดีกว่ายี่ห้ออื่นหน่อยแต่ตัวนี้มีตัวบอกเตือนมาให้เราด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมเอาเข้ามาถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็หรือกดในตะกร้าได้เลยนะครับ